สวัสดีครับผมชื่อดร.ปรัชญาคงทวีเลิศนะครับปัจจุบันผมรับตำแหน่งศาสตราจารย์อยู่ที่หน่วยวิจัยที่มีความเป็นเลิศทางด้านวิศวกรรมเนื้อเยื่อและเซลล์ต้นกำเนิดเราจะพบนะครับว่าคนไทยมีอายุยืนยาวมากขึ้นก็เลยทำให้เกิดสังคมผู้สูงอายุ ปัญหาก็คือว่าถ้าเราไม่มีการเตรียมการสังคมของผู้สูงอายุอาจจะเป็นสังคมที่อ่อนแอก็ได้เพราะว่าคนเมื่อมีอายุมากขึ้นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็จะตามมาถ้าไม่รู้วิธีการในการจัดการ ปัจจัยที่จะมีผลต่อสุขภาพเนี่ยเราพบว่าอาหารเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากที่สุดเราก็มามองเห็นว่าเมื่อเราวินิจฉัยโรคได้แล้วเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะ ชะลอการเกิดโรคลดความเสื่อมเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดี เราก็มามองดูว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดใกล้เคียงกับตัวเรามากที่สุดก็คือเรื่องของสารอาหารจากธรรมชาติ เราก็ได้มีการทำการศึกษาวิจัยค้นคว้าว่าสารอาหารบางอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะทำหน้าที่ในการดูแลสุขภาพได้เป็นอย่างดีเลยถ้าเราสามารถรู้ว่าสารอาหารตัวนั้นประกอบไปด้วยสารสำคัญอะไรนะฮะมีการกลไกการออกฤทธิ์อย่างไรเมื่อเราสามารถที่จะนำออกมาปรับปรุงให้อยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมกับผู้สูงวัยก็น่าจะเชื่อได้ว่ามันเป็นสิ่งซึ่งจะเป็นประโยชน์ดังนั้นจึงมีคำกล่าวว่าใช้อาหารเป็นยาดีกว่าการใช้ยาเป็นอาหาร ประสบการณ์ที่ผมมีเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาสารอาหารจากสมุนไพรให้อยู่ในรูปแบบที่เป็นสามารถทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้แล้วก็เราก็มีเครื่องมือที่มีมูลค่าที่จำเป็นสำหรับใช้ในการศึกษาค้นคว้าระดับโมเลกุลเรามีความพร้อมงานวิจัยตั้งแต่ระดับโมเลกุลจนถึงระดับ marketing ผลผลิตก็คือหนึ่งนะครับองค์ความรู้ใหม่ว่าสารอาหารแต่ละอย่างเนี่ยเป็นอย่างไรอันที่สองก็ได้ผลงานการศึกษาวิจัย เป็นผลงานทางวิชาการอันที่สามเราก็จะได้ผลผลิตและผลผลิตเนี่ยก็สามารถที่จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเราก็จะได้ออกมาซึ่งทรัพย์สินทางปัญญา นะครับก็คือสิทธิบัตร ผู้ที่นำเอาผลิตภัณฑ์ไปใช้สิ่งที่ได้ก็คือเรื่องของการป้องกันไม่ให้การเกิดโรคหรือเป็นเรื่องของการที่มีความเสื่อมน้อยลงสามารถฟื้นฟู หรือสามารถที่จะช่วยในการดูแลสุขภาพก่อนที่เขาจะต้องเข้าไปในโรงพยาบาล